แม่น้ำหนึ่งเอ็นดูดำดงมาก สาย support ที่แท้จริง ชอบแม่น้ำหนึ่งเวอร์ชันนี้ ตรงๆจริงใจและให้โอกาสน้องนุ่นอย่างมากมาย บอกน้องว่าถ้าใครมาจ้างรีวิวให้เยอะกว่าแม่น้ำหนึ่งก็ไปได้เลยนะลูก
ไม่เคยปิดกั้นน้อง ถ้ามีคนมาติดต่อให้หนูรีวิว ถ้าเขาให้หนูได้มากกว่าที่พี่ให้ หนูรับเลยนะ พี่ให้หนูคลิปละแสน หนูรับเลย ถ้าเขาให้มากกว่าแสน
แม่น้ำหนึ่งสอนน้องดีมากบอกน้ำขึ้นให้รีบตักตอนแม่จ้างน้องรีวิวก็รีบโอนเงินให้ทันทีแม่น้องนุ่นจะขอรีวิวฟรีแต่แม่น้ำหนึ่งก็ไม่รับแถมยังบอกอีกว่าอย่าทำแบบนี้กับใคร
อุ้ยพี่ทำไมโอนมาขนาดนี้พี่มันเยอะเกินไปพี่หนูไม่เอา พี่หนูอยากทำให้พี่ฟรีนุ่นอย่าทำแบบนี้กับใคร อย่าทำกับพี่และอย่าทำแบบนี้กับคนอื่น โอกาสมาคว้าไว้ นุ่นเล่นลิเกมา10 ปีอะนุ่นได้รางวัลแบบนี้10 ปีเหรอลูก
จริงๆแม่ตั้งใจจะให้น้อง900,000ด้วยซ้ำสัญญาใจแลกใจล้วนๆสำหรับแม่น้ำหนึ่งไม่มีคำว่าบุญคุณมีแต่วินวินทั้งคู่แม่ให้น้องแม่เองก็ได้รอยยิ้มกลับมา
หนูกับนุ่นไม่มีคำว่าบุญคุณต่อกัน หนูได้รอยยิ้มกลับมา แลกกัน win-win จบ หนูจ้างงานน้อง จ่ายเงินปุ๊บน้องถ่ายคลิปลงส่งงานให้หนู จบ
คำพูดของแม่น้ำหนึ่งถูกต้องมากนับถือน้ำใจแม่เลยจริงๆนี่แหละ FC ผู้มีแต่ให้ล่าสุดแม่น้ำหนึ่งก็ปกป้องน้องนุ่นดำดงหลังจากที่มีคนมาดูดคลิปนุ่นรีวิวสินค้าและไปปักตะกร้าร้านอื่นทำเอาแม่น้ำหนึ่งยอมไม่ได้กันเลยบอกดูดคลิปตัวเองยังพอทนแต่นี่มาดูดคลิปนุ่นแม่จะไม่ยอมจริงๆ
กูถนอมน้องกูยังกะไข่ในหินเลย มึงเป็นใครยุ้ย มึงมาเอาคลิปน้องกูไปใช้อ่ะ แล้วถ้ามันโดนด่า ถ้าไอ้นุ่นมันโดนด่า มึงรับผิดชอบไงยุ้ย
ชาวเน็ตคอมเมนต์ว่าแม่ได้ใจมากเห็นความรักที่แม่มีต่อนุ่นแล้วเข้าใจเลยเพราะเราเองก็รักนุ่นเหมือนกันนอกจากจะให้นุ่นมารีวิวสินค้าแล้วแม่น้ำหนึ่งยังจะลงทุนทำแบรนด์ให้นุ่นอีกแฟนคลับจะได้มาสนับสนุนนุ่นกันเยอะๆส่วนแม่นั้นจะเป็นหลังบ้านให้เอง
เพราะว่านุ่นเขาเป็นลิเกใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเขามีลิปสติกเป็นของเขาเองแบรนด์เขาเองหนูอยากลงทุนแล้วทำให้เขาเขาขายกับเรารับตังค์อย่างเดียวหนูแพ็คให้เขาเองลงทุนให้อะไรให้หมดทุกอย่าง
นี่แม่น้ำหนึ่งไม่ได้โชว์รวยนะจ๊ะทำเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วเวลาเอ็นดูใครก็จะเปย์แบบนี้แหละ
หนูเปย์ศิลปินเปย์คนที่หนูรักเปย์คนที่เขาให้ความสุขหนูหนูเปย์แบบธรรมดาของหนูมากเลยนะแต่ถ้ามันดูเป็นการโชว์รวยสำหรับคุณท่านนั้นขออภัยด้วยนะคะ
ทำเอาอดลุ้นไม่ได้เลยว่าวันเกิดน้องนุ่นที่จะถึงแม่น้ำหนึ่งจะจัดอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกละเนี่ย
เรามารอลุ้นกันนะว่าวันเกิดเต้าดำดงของเราจะได้อะไร น้องน้ำเหนียวจะได้อะไร
แม่น้ำหนึ่งกับนุ่นดำดงเหมือนแม่ลูกที่ได้มาเจอกันเป็นกัลยาณมิตรดีๆ
ขอให้ช่วงเวลาดีๆอยู่กับเราไปอย่างนี้
ยิ่งดูเราก็ยิ่งประทับใจในตัวแม่น้ำหนึ่งขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ
แต่งตัวมาแม่